บทที่ เก้าสิบเจ็ด ยุคทอง ที่น่าสนใจที่สุดคือเขาได้บอกไว้ว่าคุณจะรู้ว่านักวิทยาศาสตร์โลกรู้อะไรที่ผิดพลาดบ้าง และคุณจะเป็นคนช่วยแก้ไขให้มันถูกต้อง ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันจะตรงกับความเป็นจริง เพราะคุณจะเป็นคนบอกความจริงแก่นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับกระบวนการแสวงหาความรู้จากจักรวาลด้วยกระบวนการสื่อสารจากภายในการเข้าใจกระบวนการของธาตุและสสาร ความเข้าใจเรื่องการสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่ที่เป็นเหตุให้เกิดการอุบัติขึ้นของเซลล์สิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงความรู้ใหม่เกี่ยวกับกลไกการทำงานของหลุมดำ ระบบการหมุนของโลกสุริยะจักรวาลกาแล็กซี่และเอกภพว่ามันทำงานได้อย่างไร และสิ่งที่พิเศษสุดของตำนานความเป็นคุณคือ คุณจะเป็นสัญลักษณ์ของกฤษดายุคหรือเรียกอีกอย่างว่ายุคทอง ยุคที่มีความรุ่งเรืองทางด้านจิตวิญญาณและสันติสุขสูงสุด นั่นหมายความว่าคนเลวคนชั่วจะหมดไป การฆ่าการเบียดเบียนกัน การรังเกียจเดียดฉันท์ การแบ่งแยกชาติ เผ่าพันธุ์ สีผิว การเอารัดเอาเปรียบจะไม่มีอีกต่อไป ความเมตตากรุณาจะมาแทนที่ คนในสังคมทุกคนไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่อ่อนแอ จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ไม่ถูกทอดทิ้งให้เดียวดาย พืชผลการเกษตรจะอุดมสมบูรณ์ ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล ป่าไม้จะเขียวชอุ่ม ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาโลกร้อนจะหมดไป ผู้คนจะมีกินมีใช้ไม่อดอยาก มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่มห่มอย่างเหลือเฟือ จะไม่มีการแบ่งแยกว่าเป็นคนจน คนรวย ทุกคนจะเท่าเทียมกัน ทุกคนจะมีความรู้ด้านอภิ อภิปรัชญา ทุกคนจะรู้หลักการปฏิบัติตนให้สามารถผ่านบททดสอบต่างๆได้ สามารถสร้างพลังอำนาจแห่งความรักที่โลกต้องการได้ และสามารถกลับคืนสู่แดนสุญญตาได้ เมื่อพวกเขาหมดสิ้นอายุขัย ซึ่งอายุของคนในในกฤษดายุคนี้จะยืนยาวมากขึ้นเรื่อยๆ โดยอายุเฉลี่ยของคนยุคนี้ ถ้าคิดเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นจะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆร้อยปี ด้วยเหตุนี้ในตำนานจึงได้มีการเปรียบเทียบยุคทองนี้ว่าเป็นเหมือนสวรรค์ ถ้านึกไม่ออกว่าสวรรค์เป็นอย่างไร ที่นี่คือภาพต้นแบบของโลก กฤษดายุคที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อีกเรื่องหนึ่งในตำนานการมาของเมซีอะคือ คุณจะเป็นผู้มาเปิดเผยความลับของสวรรค์ให้ทุกคนได้รู้ความจริง ภาพของสวรรค์ในสายตาของมนุษย์ที่ผ่านมาคือ สถานที่แห่งหนึ่งที่อุดมไปด้วยความสุข เปรียบเสมือนเป็นจุดหมายปลายทางของมนุษย์ทุกคนบนโลก ซึ่งพวกเขาต่างจินตนาการกันว่ามันจะเป็นเพียงแค่ภาพมายาที่เกิดขึ้นจากมโนจิตเท่านั้น แต่ไม่เคยมีใครเปิดเผยพิกัดของโลกคู่ขนาน หรือโลกสวรรค์แห่งนี้จริงๆ เลยสักคนเดียว ดังนั้นสวรรค์ในนิยามเดิมจะเปลี่ยนไป ทำไมเรื่องของ เอ่อ ของผมถึงได้ไปปรากฏในตำนานของศาสนาหรือชนชาติต่างๆทั่วโลกเลยล่ะครับ ทั้งๆที่แต่ละศาสนาก็มีความเชื่อที่ต่างกัน มีช่วงเวลาการกำเนิดของศาสดาที่ต่างกัน และก็มีวิธีวิถีการปฏิบัติที่ต่างกัน ผมถาม คุณยังมีอีกชื่อหนึ่ง ชื่อนี้ได้มาจากที่คุณได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำผู้คนจากยุคสนามพลังงานเก่าไปเริ่มต้นยุคสนามพลังงานใหม่ที่จะดำเนินต่อไปในอีก แปดหมื่น ปีข้างหน้า ชื่อนี้ได้มาจากการที่บุคคลสำคัญสำคัญที่เคยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในอดีตหรือศาสดาใช้เรียกความเป็นคุณ ชื่อนี้มีความหมายว่าคุณคือผู้นำของผู้นำอีกที ชื่ออะไรหรือครับ พระจักรพรรดิ โอ้โห ผมว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ แค่ตอนแรกที่คุณบอกว่าผมคือพระศรีอริยเมตไตรหรือเมซีอะนั้น ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่อาจจะเชื่อคุณได้แบบสนิทใจ แล้วนี่คุณยังมาบอกว่าผมคือจักรพรรดิของศาสดาทั้งปวงอีก ผมว่ามันเกินไปหน่อยนะครับ เพราะคุณจะเป็นผู้ที่รวมเอาทุกศาสนาไว้เป็นหนึ่งเดียว เพราะคุณจะเป็นคนกล่าวสัจธรรมที่เป็นสากล เพราะคุณจะเป็นผู้ไขความลับของแก่นธรรมที่นำที่ผู้นำของแต่ละศาสนาในปัจจุบันปกปิดไว้ คุณคือคนเดียวที่กล้าต่อกรกับเหล่าผู้คนที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจให้ตัวเอง เปรียบเสมือนว่าคุณเป็นตัวแทนของพระศาสดาทุกๆพระองค์ ย้อนกลับมาเปิดโปงความบิดเบือนเหล่านั้น ดังนั้นหมายความความหมายของคำว่าจักรพรรดินั้น จึงไม่ได้มีความหมายไปในทางการเป็นเจ้าผู้ปกครององค์ศาสดาเหล่านั้นอย่างที่คุณเข้าใจ แต่จะมีความหมายในเชิงการเป็นผู้ที่รวบรวมให้เป็นปึกแผ่น ผู้ที่ลดความขัดแย้ง เป็นผู้ขจัดความแบ่งแยก และเป็นผู้ที่สถาปนาความเป็นหนึ่งเดียวของมนุษยชาติขึ้นมาใหม่มากกว่า และอีกอย่างคือ คุณจะเป็นผู้สร้างระเบียบแบบแผนการใช้ชีวิตของคนทั้งโลก ใน กฤษดายุค นั่นก็เท่ากับคุณคือผู้กำหนดรูปแบบของโลกขึ้นมาใหม่ คุณคือผู้สร้างกติกาใหม่ คุณคือผู้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ผมว่าคำว่าพระจักรพรรดิน่าจะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับคุณ และนี่ก็คือสาเหตุที่ทุกชาติทุกศาสนารู้จักคุณและรอคอยการมาของคุณ ผมคิดว่าภารกิจนี้มันใหญ่เกินความสามารถของผมไปแล้วล่ะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้คุณต้องใช้มัน นั่นคือความวางใจ ในการเลือกของคุณต่อพระเจ้าคุณสามารถใช้มันได้อย่างเต็มที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณจะทำไม่ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเลือก มันคือการที่คุณบอกกับตัวเองว่าคุณจะทำได้ คุณไม่ต้องกังวลว่าจะทำมันได้อย่างไร จิตวิญญาณของคุณจะเป็นผู้จัดสรรให้เอง ฟังดูเหมือนเป็นคนไม่มีการวางแผนยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมพูด เพราะสิ่งนี้นี่เองที่แบ่งมนุษย์ทั่วๆไปออกจากมนุษย์ที่เป็นมหาบุรุษ มนุษย์ทั่วๆไปจะหยุดตัวเองอยู่กับความเป็นไปได้จากความสามารถของตัวเอง ความเป็นไปได้ด้วยตรรกะที่เป็นเหตุเป็นผลด้วยการวางแผน หากเขาพบว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เขาก็จะล้มเลิกหรือหันไปหาสิ่งที่พอจะเป็นไปได้ทันที ส่วนมหาบุรุษจะเชื่อมั่นว่าสามารถทำได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ มนุษย์ทั่วๆไปไม่สามารถทำปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นได้ เพราะเขาไม่เชื่อว่าเขาทำได้ ทักษะในเรื่องนี้เป็นทักษะพื้นฐานของรูปธรรมชั้นสูง คุณจงปลดเปลื้องความเคยชินทั้งปวง ให้กองไว้กับพื้นเสีย และจงนำเครื่องแบบชุดใหม่ที่สง่างามยิ่งกว่าขึ้นมาสวมใส่ เครื่องแบบของความเป็นมหาจักรพรรดิ เครื่องแบบที่จะทำให้คุณมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง มองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพลังอำนาจของรูปธรรมแห่งจักรวาล บัดนี้คุณคือคนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า บัดนี้ไม่มีสิ่งใดที่คุณต้องกลัวอีกต่อไป ภารกิจของคุณไม่ใช่การมาไต่ถาม หาสัจธรรมอีกต่อไป หน้าที่ของคุณคือเป็นผู้กล่าวสัจธรรม คุณต้องเป็นผู้ตอบข้อสงสัยแก่ผู้หลงทาง อย่ามัวทำตัวเป็นผู้หลงทางเสียเอง จงระลึกไว้เสมอว่าคุณคือตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้า ความศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณ คือสิ่งนี้อย่าทำให้คนที่อุตส่าห์รอคอยคุณผิดหวัง คนทั้งโลกกำลังรอการปรากฏตัวของคุณอยู่ และวันนี้ วันที่คุณจะต้องเดินทางกลับไปยังโลกของคุณ จึงถือว่าเป็นวันแห่งการอุบัติขึ้นบนโลกเป็นครั้งแรกของคุณในนามของอาริยาเมตยา วันเวลาที่รูปธรรมทั้งจักรวาลตั้งตารอได้ มาถึงแล้ว ชื่ออาริยาเมตยาจะปรากฏขึ้นแล้วในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า บัดนี้เหล่ารูปธรรมชั้นสูงจากทั่วทั้งจักรวาลต่างมาชุมนุมกันเพื่อรอต้อนรับคุณอยู่ณ ทางเข้าเหนือดาวโลกของคุณอย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาต่างตื่นเต้นดีใจที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ คุณคงนึกภาพไม่ออกว่ามันน่าตื่นเต้นขนาดไหน แต่ฉันขอบอกเลยว่าไม่มีเหตุการณ์ใดในจักรวาลที่จะน่าตื่นเต้นมากไปกว่านี้อีกแล้ว รูปธรรมชั้นสูงจำนวนนับแสนนับล้านดวง ต่างแออัดยัดเยียด เบียดเสียดกัน เพียงเพื่อจะรอดูเสี้ยววินาทีแห่งการอุบัติขึ้นของคุณ ผมบอกตามตรงนะขนาดผมเองที่เปรียบเสมือนเป็นผู้ปกครองจักรวาลส่วนกลางแห่งนี้ ยังอดที่จะปลาบปลื้มไปกับการอุบัติขึ้นของคุณในครั้งนี้ไม่ได้ ไปเถอะ อาริยาเมตยาทุกอย่างพร้อมแล้ว เครื่องแบบของคุณพร้อมแล้ว อาวุธของคุณก็พร้อมแล้ว คนทั้งโลกกำลังรอคุณอยู่ ขอบคุณครับ ท่านรู้ทรแล้วผมจะกลับมาพบกับคุณอีกครั้งนะครับ ผมพูด ลาก่อน ฉันจะรอคุณเช่นกัน